นี่ส่งมาจากบริษัท Fresh Thing เอาแล้วไง เอาแล้วไง ว้าว ทรงโคตรน่าเล่น อันนี้เปิดไม่ได้ อันนี้ของลูกค้านะครับ มีคนสั่งเอาไว้ อันนี้จะเป็นของรางวัลในงาน STRINGPLAY วันที่ 9 10 กรกฎาคมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมฮานจากช่อง STRINGPLAY วันนี้เรามีพัสดุจาก sOMEThING เจ้าของทีมก็คือฮิโรยุกิซูซูกิครับ ส่งของสปอนเซอร์มาให้ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ รอบนี้บอสก็จัดแจงให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าอะไรเป็นของใคร แต่เราไม่แน่ใจสีว่าสีที่ส่งมาเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ถ้าสีเหมือนกันก็แบ่งกันง่าย ๆ เลย ถ้าสีไม่เหมือนเดี๋ยวเราก็ต้องมาจับสลากกันอีกแล้วนะครับผม รู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยของสปอนจะได้กันแค่คนละลูกเท่านั้นเอง แล้วก็มีของ pre-order ของน้องคนหนึงด้วยนะครับ รอบนี้คือแบบโชคดีมากปุบปับมากอยากได้ แล้วก็พอดีถามบอสส่งของสปอนเซอร์มาให้พอดีเลยติดมาให้ด้วยทีเดียว เปิดมามีกล่องข้างในอีกอันหนึ่งแล้วก็มีของรางวัลงาน STRINGPLAY ด้วยนะครับ งาน STRINGPLAY ที่จะถึงนี้วันที่ 9 10 กรกฎาคมนะครับเสาร์อาทิตย์ อู้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เกือบหกเลยไหมล่ะ ถ้าเมื่อกี้ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยเลย นี่ส่งมาจากบริษัท Fresh Thing sOMEThING นะครับ ส่งของสปอนเซอร์มาให้เป็นของรางวัล ว้าว เอาแล้วไง เอาแล้วไง เรามาดูอันนี้กันก่อนดีกว่า ของอย่างแรกที่แบบใหม่ล่าสุดเลย ใหม่ล่าสุด Superfly นะครับ Superfly ลูกใหม่ มากัน 3 ลูกของคนในทีม 3 คนนะครับ แล้วก็สีไม่เหมือนอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องจับสลากอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามีสีดำ1ลูกแล้วก็สีแดง เราอยากได้สีแดง สีแดงสวย ตัวนี้เป็น Superfly ที่มาเหมือนว่า rebrand ทำใหม่ ว้าว ทรงโคตรน่าเล่น แต่ดูแล้ว เอาแล้วไง ตันแน่เลย ทรงดูตันมาก ๆ แต่คิดว่าดีกว่าตัว Q-Shot เวลาแบบเราสัมผัสเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าน่าจะเล่นดีกว่า Q-Shot ดูแล้วเป็นเหมือนสีแดงนะ แต่ว่าของจริงดูใกล้ ๆ แล้วมันดูเป็นสีเลือดหมูมากกว่าเป็นแบบแดงเข้ม ๆ เลยสวยมาก สีดำโอ้ยไม่ใช่สีดำ มันเป็นสีน้ำเงิน สีนี้ก็สวย เป็นสีแบบกลมเลยอะ่ะ เออ ในคลิปมันดูสว่างนิดนึง แต่ว่าของจริงว่ามันเข้มกว่านิดนึง เฮ้ย สีนี้สวยมาก แต่ว่ามันทึบไปหน่อย อันนี้เปิดไม่ได้ อันนี้ของลูกค้านะครับ มีคนสั่งเอาไว้นะครับ แล้วก็มีของรางวัลสปอนเซอร์ แต่เราจะไม่บอกว่าเป็นลูกอะไรละกัน อันนี้คือของรางวัลในงาน STRINGPLAY วันที่ 9 10 กรกฎาคมนะครับ อย่าลืมมากันเยอะๆนะครับผม ลูกหนึ่งเป็นพลาสติก ลูกหนึ่งเป็นลูกเหล็กนะครับ เด็ดแน่นอนของรางวัลอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลอื่นๆอีกด้วย แต่ว่าอันนี้เป็นเจ้าแรกของเจ้าอื่น ก็เดี๋ยวเราจะรอลุ้นกันว่าจะถึงวันไหนนะครับ วันนี้ก็โอเค ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน